ติวเตอร์ออนไลน์ เรียนรู้แนวใหม่ ไม่ต้องออกจากบ้าน สนใจสั่งซื้อ 02 633 5353
กลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะในช่วงของ Motoring Update นะคะในช่วงนี้เราจะไปที่ข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะคะของในประเทศกันบ้างดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องราวของ
ครับ
BMW เปิดตัว Series 6 Gran Coupe
ครับ ก็จริงๆเป็นงานต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่ามีงาน BMW Expo เป็นงานขายรถนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
งานจัดแสดงแล้วก็ขายรถของ BMW นะครับที่จัดต่อเนื่องมาทุกปีปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้ว
ค่ะ
นะครับภายในงานก็จะมีแคมเปญ นะครับมี ข้อเสนอโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมากมายแล้วก็รถยนต์ในอนุกรมหลักๆของ BMW นะครับ มาอวดโฉมแล้วก็ทำราคานะครับวางแทรกอยู่ตามตอกซอกซอยของเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหนึ่งครับ
ค่ะ ตามตอกซอกซอยเลยนะแทรกเลยนะ
มันจะเป็นทางเดินไง แล้วก็จะมีตรงส่วนลานตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ BM ก็จะเอารถไปจอดวาง
ค่ะ
ก็จะมีเซลล์มาตอบคำถามนะครับพร้อมให้ข้อมูลต่าง
อ่าฮะ
ๆนี่ก็คือคุณกฤษดา จโมทนะครับคนตะกี้คนนี้ท่านประธานนะครับมาเทียบฟาฟนะครับ ไฮไลท์ของงานก็อยู่ข้างหลังท่านประธานหรือคันนี้ที่2คนเขากำลังง่วนกันอยู่นะครับก็คือซีรีส์6 Grand Coupe เป็นอีก อนุกรมใหม่นะครับที่ BM เปิดตัวทำตลาดเข้ามานะครับ ปีที่แล้วมีเปิด Convertible รุ่นเปิดหลังคา มีเปิดตัวคูเป้ก็คือ2ประตูแต่ตัวนี้เป็น Grand Coupe ก็เป็น4ประตู2+2 ที่นั่งนะครับราคา 9,299,000 บาท ก็ถือว่าเอามาเป็นไฮไลท์
ค่ะ
ภายในงาน คือคนจะได้เลือกชมรถที่ตัวเองสนใจแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์3ซีรีส์5ซีรีส์7 X1 X3 รวมถึงมินิด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคันนี้เป็นไฮไลท์โดดเด่นที่ BM เขาจะเลือก คันเด่นๆมาเปิดตัวภายในงานทุกปีนั่นแหละ คันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวครับมีบรรยากาศภายในงานคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
จัด เพิ่งเริ่มเมื่อวานนะครับ14 กันยายน นะครับแล้วก็จะลากยาวไปถึง 18 กันยายนนี้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 1 รายละเอียดของกิจกรรมเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยมาคุยกับ คุณกฤษดา ตโมท
ค่ะ
ท่านตะเกีย
ซึ่งเดี๋ยวก็จะได้พูดคุยกันในช่วงท้ายนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างรวมไปถึงรถ ซีรีส์6 Gran Coupe ด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างมีการตั้ง
ครับก็จะให้แกเจาะลึกลงไปเลย
ความหวังไว้ยังไงนะคะอันนั้นเดี๋ยวมาคุยกันท้ายรายการ
นะครับ ครับ
มาดูกันที่ฝากฝั่งรถญี่ปุ่นกันบ้างค่ะกับมิตซูบิชินะคะซึ่งต้องบอกว่า มิราจนี่ ทำยอดขายได้อย่างดีเลยสำหรับ Mitsubishi
ครับ
นะคะ
ก็หลังจากการเปิดตัวในงานบางกอกมอเตอร์โชว์อย่างเป็นทางการนะครับเมื่อช่วงเดือนมีนาคมเมษายนที่ผ่านมานะครับ 5 เดือนผ่านไปตอนนี้ยอดจองถล่มทลายนะครับ
ค่ะ อืม
36,000 คัน
ค่ะ
ยอดจองนะครับ
36,000เลยนะคุณนะไม่ธรรมดานะ
ใช่ตอนนี้ก็ถามว่ารอก็มี 3-4 เดือนอะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่สีสีขาวนี่คุณรอเถอะ4
อ่าใช่
เดือนยังต่ำ ยิ่งเป็นรุ่นเกียร์ CVT ด้วยนะครับสีขาวเกียร์ CVT เนี่ยแหม
ค่ะ
ใครได้รถเร็วนี่ถือว่าโชคดี
ค่ะ
ยอดจอง 36,000 คันในระยะเวลา 5 เดือนกว่าๆนะครับแต่ว่ายอดส่งมอบจริงๆอ่ะ ส่งไปถึงมือลูกค้าได้แค่ 13,000 คันเอง
อืม
ครับจึงเป็นที่มาที่ไปของทำไม back order ถึงนานทำไมต้องรอรถนานนะครับ
ค่ะ
แต่ท่านประธานมิตซูบิชิครับโนบุยุกิมูราฮาชินี่ก็ยืนยันและก็ย้ำว่า
ค่ะ ค่ะ
จะพยายามเพิ่มกำลังผลิตให้มากกว่านี้นะครับให้ทันกับความต้องการของลูกค้าทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ผลิตเพื่อป้อนในตลาดในประเทศนะครับ 4,000 คันต่อเดือนป้อนตลาดในประเทศอย่างเดียวนะครับไม่รวมส่งออก แต่จากนี้ไปเนี่ยกำลังจะเพิ่มกำลังการผลิตให้เป็น 5,000 ถึง 6,000 คันต่อเดือน
อืม
ผลิตมากขึ้นส่งมอบได้เร็วขึ้นครับ ก็ใครที่รอ 3-4 เดือนก็อาจจะใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับอันนี้เป็นพิธีส่งมอบ ส่งออกกลับไปขายญี่ปุ่นด้วยนะครับคันนี้
อืม
มิตซูบิชิเขาคุยว่าถ้า 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าวัด
ค่ะ
ยอดขายยอดจองเนี่ย เขาถือว่าเป็นที่ 1 ในกลุ่มอีโคคาร์
อืม
เขาถือว่าเขา เฉลี่ย 4,000 คันต่อเดือนเนี่ยเขาเป็นอันดับ 1
ค่ะ
เหนือกว่า March เหนือกว่า Swift เหนือกว่า BO ครับ
ค่ะ
ในส่วนของ Service Campaign หรือว่าการ recall รถ 10,300 คันนะครับที่มีปัญหาเรื่อง เกวัด น้ำมันเนี่ยคลาดเคลื่อน
น้ำมัน อ่า
ก็คือว่า น้ำมันมันหมดถังแล้วแต่เกมันไม่กระดิก
อ่า
เกมยังโชว์อยู่ว่าในรถมี
มีน้ำมัน
น้ำมันอยู่ครึ่งถังอะไรก็ดีแต่จริงๆขับไป
หมดแล้ว
500-600 โลอาจจะหมดไปแล้วก็ได้
อืม
นะครับ ก็คือเรียกทยอยเรียกคืนเรียกเอากลับมาดูแลแก้ไขนะครับทยอยเรียกอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
จำนวนทั้งสิ้น 1,300 คันซึ่งท่านประธานมูราชินะครับก็ย้ำว่าแคมเปญนี้นะครับหรือการเรียกคืนเนี่ยตอนนี้ใกล้แล้วใกล้จะครบแล้ว
ค่ะ
ใกล้จะครบจำนวนแล้วและจากการสอบถาม ลูกค้าที่นำรถกลับไป recall เนี่ยนะครับนำรถกลับไป recall เนี่ย พบว่ากระแสกลับมาเป็นแง่บวกคุณตุล ก็คือลูกค้าเนี่ยชื่นชมชื่นชอบในความรับผิดชอบของมิตซูบิชิ
อืม ค่ะ
ในการกล้าที่จะประกาศ
ว่าเอาเรียกรถกลับมานะคือเอามาเดี๋ยวจัดการให้ก็มีปัญหาจริงๆ
ใช่ ใช่ ครับคือบางค่ายเนี่ยอาจจะกลัวเสียหน้า
อ่า ก็เลยไม่กล้า
ทำเป็นส่ง จดหมายเท่านั้นหรือว่าไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแต่มิตซูบิชิยืดอกรับ
จดหมาย ค่ะ อ่า ค่ะ
ประกาศเลยให้รู้
ก็ประกาศผ่านสื่อเลยอืม
ใช่ใช่ก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฮะก็จาก 10,300 คันเนี่ย
ค่ะ
ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว
อ่า
ครับแล้วก็แก้ไขก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะช่วยเสริมดันยอดขายให้มิตซูบิชิเติบโตต่อไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดือนละ 4,000 คันนี้ไม่ธรรมดานะ
อืม
แต่เดี๋ยวจะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นไปอีก
ค่ะ
5,000 6,000 คัน
อืม
นะครับอย่างเพื่อนคุณก็ยังรออยู่ใช่ไหมครับ
ก็รออยู่ค่ะรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่รออยู่ เห็นบอกว่าตุลานี้ได้จองมานานแล้วเหมือนกันนะคะคุณ
ตอนนี้เนี่ย ครับ แสดงว่าเอาสียอดฮิตไงครับ
สงสัยถ้าสียอดฮิตนี่ก็รอกันนานหน่อย
มาดูที่ยอดขายนะครับสัดส่วนยอดขายตอนนี้เฉพาะเดือน ถึงเดือนสิงหาเนี่ยนะ
อืมเดือนที่แล้วเองนะคุณ
ครับคือรุ่นขายดีนี่เป็นไททันนะครับครองส่วนสัดส่วนการขายของมิตซูบิชิเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
42% แล้วรองลงมาก็เป็นมิราจเลยนะ
อืม
ก็คือเป็นกระบะไททันแล้วก็มาเป็น
แล้วก็เป็นเก๋งมิราจเล็กๆอีโคคาร์
อีโคคาร์มิราจเลยรองลงมาก็เป็นปาจิโร่สปอร์ตนะครับแลนเซอร์
ค่ะ
EX แล้วก็แลนเซอร์
ค่ะ
ตัวเก่า 1.6 ลิตรติดแก๊สก็ยังขายอยู่
อืม ก็เรียกได้ว่าตอนนี้มิราจนี่เป็นตัว ทำรายได้ทางใหญ่ทางหนึ่งของมิตซูบิชิเลยก็ว่าได้
ครับ
นะคะอ่ะ ก็ดีนะคุณค่ายมิตซูเขาไม่ค่อยมีอะไรนะเขาเพิ่งจะมามีอันเนี้ยแหละ
ก็สอดคล้องกับ อีกค่ายหนึ่งนะครับค่าย Mazda นะฮะก่อนที่ไปถึง CX-5 เนี่ย
อืม
คุณสุริทิพย์ละอองทองโฉมทองดีนะครับเขาก็มองตลาดไว้เหมือนกันว่าจากการที่ขายดิบขายดีขนาดนี้นะครับ
ค่ะ อืม อืม
ส่วนมากเนี่ยมันก็เป็นรถที่อยู่ในโครงการรถยนต์คันแรก
ค่ะ
นะครับถ้าเก๋งเนี่ยนะครับยอดขายเก๋งทั้งหมดตอนนี้นะครับ 90% เนี่ยเป็นรถที่อยู่ในโครงการ
อ่า ค่ะ รถอยู่ในโครงการรถยนต์คันแรกทั้งนั้นเลย
ก็คือพวก subcompact เครื่องยนต์ 1,500 นะครับแล้วก็ลงมาถึงอีโคคาร์
ค่ะ ค่ะ อีโคคาร์ค่ะ
เช่นเดียวกับปิกอัพนะครับยอดขายปิกอัพเนี่ย 100% เนี่ย 70% เนี่ยก็คือเป็นรถที่สเปคอยู่ใน โครงการรถยนต์คันแรกเหมือนกัน
อืม
นะครับขายดิบขายดีคุณสุริทิพย์บอกว่าปีนี้นะครับตลาดรวมน่าจะอยู่ถึง1.3 ล้านถึง 1,350,000 คัน
อื
คือลากยาว
ม
back order กันไปถึงปีหน้าปีหน้านี่ค่ายรถไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ค่ะ อืมสบายแล้วนอนกินแล้วอะคุณ
มันค้างมาอยู่
ผลิตอย่างเดียว
ใช่ผลิตทันอย่างเดียว
อืมผลิตอย่างเดียวแค่ผลิตไปเรื่อยๆค่ะ
คือพอถึงสิ้นปีนี้ ทุกอย่างจะกระจ่างแล้วว่ายอดจองมันมาเท่าไหร่กับโครงการรถยนต์คันแรกเพราะคุณต้องยื่นขอสิทธิ์ใช้ในโครงการก่อนนะครับก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ปีหน้าก็เริ่มทยอยส่งมอบอย่างเดียวแต่สิ่งที่
ใช่
Mazda กังวลนะครับคุณสุริทิพย์เองก็บอกว่ารถมันขายดีก็จริงแต่เขากลัวเรื่องศูนย์ซ่อมศูนย์บริการเนี่ย
ค่ะ อืม ไม่เพียงพอต่อความต้องการ
มันจะไม่พอคือกลัวคนรอนาน
ค่ะ
คือพอจริงคนขับรถไปไม่ไกลเห็นศูนย์อยู่ขับรถไปได้แต่พอเข้าไปถึงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ รอไปเลย2 วันกว่าจะซ่อมเสร็จเพราะว่าคิวเยอะมากคิวแน่น
มันรอ ใช่คือส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของโครงสร้างด้วยช่องซ่อมช่องอะไรนะครับที่มีจำกัดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ที่หนักกว่าคือปัญหาเรื่องช่าง
อืม
ขาดแคลนช่างจะมีการแย่งชิงช่างกันดึงตัวช่างกันคุณตอนเนี้ย
นายยังจะปัญหาในอนาคตนะคุณนะว่าเราจะผ่อนกันได้ไหวผ่อนกันได้หมดไหมกับโครงการรถคันแรก
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งตามมานะ
นั่นเรื่องหนึ่งจะเป็นปัญหาเรื่องหนี้เสียไหมไฟแนนซ์ NPL หรือเปล่านะครับรัฐบาลเขาขอให้มันผ่านไปได้ก่อน
มีเสียไฟแนนซ์นะ อ่า
เพราะมันเป็นนโยบายประชานิยมของเขา
อืม
ส่วนเรื่องปัญหา1 2 3ที่ตามมาเนี่ย
อืมอืม
ค่อยว่ากัน
มีอยู่แล้วล่ะ
เขาไม่สนใจ detail
มีอยู่แล้วล่ะมีอยู่แล้วล่ะคุณ
นะฮะ ก็คือมาสด้าก็กังวล
ปัญหาจะได้ขยาย ขนาดขยายถนนต่อไปด้วยไงรัฐบาลจะได้เงินต่อ
ลองดูนะครับ มาสด้าก็กังวลเรื่องช่างเป็นหลักนะครับว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอมันจะขาดแคลนนะครับ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนปีหน้าเนี่ยก็ตัว Mazda เองเนี่ยก็เตรียมเพิ่มโชว์รูมนะคุณ
อ่า
เพิ่มจากปัจจุบันเนี่ยมี130แห่งก็จะเพิ่มเป็น160แห่งเพื่อรองรับกับประชากรรถยนต์ Mazda ที่เพิ่มขึ้น
เออจะว่าไปถ้าใช่สังเกตโชว์รูมจริงๆ Mazda ก็ถือว่าเป็นรถที่โชว์รูมไม่ได้ถึงกับเยอะมากนะคุณนะแต่ตอนนี้เริ่มค่อยๆค่อยๆเห็นขึ้นนะเออค่อยๆเยอะขึ้น
แต่ตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นแล้ว เริ่มเห็นนะฮะ เกตใกล้ๆบ้านนะครับ
นะคะ
มาที่รถที่คุณตุ่นจะซื้อ
ซี ยังไม่เอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเหล้าเงินเดือนยังไม่ออกเลย
นี่ไปสมัคร Angel Pretty Angel เนี่ย
อายุเกินป่ะคุณ
ล่ะ
เอ้ยแต่เขาบอก20 ปีขึ้นไปนะเขาไม่ได้บอกว่าจำกัดถึงเท่าไหร่
เขาไม่ กันนะ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
เออเขาท่านะเขาท่าเดี๋ยวฉันแอปไปความความสูงไม่ถึงอีกอะเด็ ไม่ได้ความสูงไม่ได้
ก็มาที่ CX-5 นะครับพูดกันบ่อยเกือบจะทุกอาทิตย์เลยนะครับเพราะมันมีความเคลื่อนไหวมาตลอด
อ่ะ ค่ะ ไหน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 
แล้วก็ถือเป็นรุ่นที่หลายๆคนอยากได้จริงๆแหละ
เห็นแต่รูปอ่ะ
นะฮะ
อืม เนี่ย ฉันอยากเห็นตัวจริงดิฉันก็ยังไม่ได้ถึงกับแบบแหมอยากได้
ก็ประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ฮะแต่ว่ามันไม่คันไม่ใหญ่หรอกนะครับ ก็
อืม
ใกล้ๆกับพวก Civic อะครับ
ฮะใกล้ๆ Civic
เอาขออภัยพูดผิดครับ CRV
CRV
CRV ก็จะเปิดตัวอาทิตย์หน้าด้วย ใกล้เคียงกับ CRV ครับ ใกล้เคียงถึงเล็กกว่า
พิ อ่าพิเศษตรงที่คุณบอกใช่ไหมว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ใช่ปะ
เทคโนโลยีอะไรครับ
ฉันจำชื่อไม่ได้ละ
อ๋อนึกถ้าจำได้ผมจะตบมือให้เลยผมนึกว่าคุณจะพูดก็เป็น Skyactiv ทั้งคัน
เออ Sky Active
นะครับเครื่องยนต์
เห็นไหม
ช่วงล่างตัวถังเนี่ยเพื่อ ความประหยัดน้ำมัน ข่าวล่าสุดออกมาเนี่ยอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่า Mazda เขาอยากประกอบ CX-5 ในเมืองไทยคือทำตลาดประเทศไหนใครๆก็อยากประกอบในประเทศนั้นแหละครับเพื่อเรื่องการบริหารต้นทุน
อ่าฮะ ใช่ อืมราคาจะได้แบบไม่แพงมาก
ครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ย Mazda Motor ที่ญี่ปุ่นนะครับตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกเอา
ค่ะ
CX-5 ไปประกอบที่มาเลเซีย นะครับ
ชิง
เพิ่มเงินลงทุน840ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ร่วมกับบริษัทเบอร์มาสมอเตอร์ ภายใต้ชื่อบริษัทร่วมทุน Mazda มาเลเซียนะฮะ โดย Mazda Motor Corporation เนี่ยถือครองหุ้น
เฮ้อ
70% เพื่อ ทำการผลิตแล้วก็ทำตลาด ตัว CX-5
อืม
โดยโรงงานนี้ก็อยู่ที่ สลังงอนะครับ
อืม
ประเทศมาเลเซีย
ประกอบมาเลแพงไหมอะคุณมาถึงเมืองไทย ต้องแพงขึ้นอีกไหม เกี่ยวกับราคาไหม
พอเป็น คือมันไม่แพงขึ้นไหมผมว่าไม่แทบจะไม่มีผลเพราะว่าต่อไปเนี่ย
มีผลไหมมีผล มีผล
AEC หรือตอนนี้ที่อุตสาหกรรมยานยนต์เป็นอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเหมือนตลาดเดียวกันไปหมดแล้วครับ
อืม
คือผลิตที่ไหนเนี่ย
ก็ราคาก็ใกล้ๆเคียงกัน อย่างเงี้ยเหรอคุณ
ราคาก็แทบจะใกล้เคียงกัน
แล้ว การที่ผลิตในต่างประเทศกับผลิตในไทยข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงคุณ ผลิตในมาเลเซียเนี่ยไม่ต้องผลิตต่างประเทศไกลเอาแค่
คือจริงมาตรฐานของรถหรือมาตรฐาน
บ้านใกล้เมืองเคียง
QC ของค่ายรถยนต์เนี่ยเขามีระดับหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า
มันสามารถ มากกว่าน้อยกว่าได้นิดหน่อยเขาจะมีเลนส์ตรงกลาง
อืม อือฮึ
นะครับก็จะมากกว่าน้อยกว่าได้นิดหน่อยซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าบ้านเราเนี่ยทำรถดี
อ่าฮะ
แรงงานมีฝีมือแล้วก็ชิ้นส่วน
อืม
ซัพพลายเออร์เนี่ย มันดีที่สุดในอาเซียนแล้วล่ะเครือข่ายของซัพพลายเออร์เนี่ยนะครับ
อื ม
First Tier Second Tier Third Tier เนี่ยนะครับดีที่สุดแล้วการประกอบงานก็เนียบกว่า
อื มอืม อืม อืม
จากพวกที่เคยเห็นรถทั้งอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซีย
อ๋อ
แต่อย่างมาสด้าที่ไปลงในมาเลเซียเนี่ย
อืม
เขาก็ประกอบมาสด้า 3ด้วยนะครับแต่ว่าเขาผลิตเขาก็ขายในประเทศ
ค่ะ
นะครับแต่ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนี่ผมบอกว่ามันก็มีมาตรฐานของ Mazda อยู่
อืม
แต่ก็ยังไม่เห็นของจริงก็พูดไม่ได้เพราะหลังๆเนี่ยอินโดกับมาเลเซียเขาก็พัฒนามาเยอะ
อืม ค่ะ
แต่แน่นอนล่ะไปลงมาเลเซียยังไงเนี่ยต้นทุน
อืม
ต่างๆเนี่ย มันก็บริหารจัดการไม่สะดวกเมื่อเทียบกับถ้ามาลงที่เมืองไทยนะครับคือแต่ว่ามาสด้าเขาเลือกแล้วลงเมืองไทยเนี่ยมันวุ่นวายกว่า
อืม ถ้าลงในไทย อืม
ก็ไปลงมาเลเซียซะ แล้วก็ส่งมาขายในไทยเนี่ยราคาก็ต้องแข่งขันได้อยู่แล้วครับไม่โดดไม่แพงอยู่แล้วเพราะมันเป็นตลาดเดียวกันหมดแล้ว
อืม มีผลเรื่องอะไรเนี่ยอนาคตไหมคะ
ต้องไม่มีครับ
อืม
ต้องไม่มี นะฮะก็ เริ่มต้นผลิตแล้วก็ขายในมาเลเซียสักช่วงต้นปีหน้า
ค่ะ
ครับแต่เมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะรอ Skyactiv ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ค่ะ
ฉะนั้นก็น่าจะเป็นไตรมาส 3จากที่ตอนแรกคาดการณ์ว่าจะเป็นต้นปีหน้า
อ่า จะเป็น อ่าฮะรอไปอีก
ก็น่าจะรอไปเป็นไตรมาส 3คุณก็ได้เก็บตังค์นะฮะ
เฮ้ย
คุณก็ได้เก็บตังค์
จ้ะเดี๋ยวขอฟังนโยบายออฟฟิศก่อนนะ
ก็เป็นว่าตัดสินใจไปผลิตที่มาเลเซีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัดสินใจไปผลิตที่มาเลเซียแล้วก็
อืม
เลื่อนการทำตลาดไปเป็นน่าจะเป็นอย่างเร็วไตรมาส 3ของปีหน้านะครับซึ่งจะมาทั้งเครื่องยนต์เบนซินดีเซล
ค่ะ อืม
จริงๆมาสด้าเขาก็มองเรื่อง timing ด้วยเขาก็มองว่าตลาดตอนนี้คุณเอา
ค่ะ
product พวกนี้มาขายมันก็สู้พวกรถคันแรกไม่ได้ไง
อ่าใช่
ตอนนี้ตลาดมันเป็นของพวก B car เป็นตลาดของ eco car หมดเลยเพราะคนเนี่ย
ค่ะ ใช่
ไปซื้อเพื่อเอาสิทธิ์รถคันแรกหมดเลยนะครับลงมาตอนนี้ก็แทบจะ
ทางนั้นหมดแล้ว ใช่แล้ว
ยอดขายไม่เดิน
แต่เขาไม่ได้ตุ้มตามอะไรเพราะฉะนั้นก็รอดีกว่า
ฉะนั้น ดึงเวลาหน่อยและถ้ามันมามันบูมเลยครับยิ่งบูมด้วยดีเซลด้วยนะครับแรงประหยัดเนี่ย
อืม อือฮึ ค่ะ
เอาให้เต็มเหนียวไปเลย
อ่า
ส่วนเรื่อง คุณภาพรถจากมาเลเซียเนี่ยผมก็ว่าก็ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะแล้วก็ด้วยมาตรฐานของ
อืม
Mazda เองเนี่ย ชิ้นส่วนคือชิ้นส่วนมันก็เหมือนกับ ผลิตที่เราก็ส่งไปให้เขาบางส่วนเขาก็ส่งออกมาเป็นรถ
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยครับมันก็เชื่อมโยงกันอยู่ในภูมิภาคเนี่ยฮะ
ค่ะ
แต่หน้าตามาแบบนี้ครับ สำหรับ CX-5
เนี่ยนะ จำได้แล้วนะเทคโนโลยี Sky Active นะ
ครับ จำไว้เลยเทคโนโลยีนี้ ก็รอกันหน่อยครับไตรมาส 3 ปีหน้า
ดูกันไป
ครับ
มาดูกรมขนส่งทางบกบ้างดีกว่านะคะช่วงนี้ฝนตกนะคะเรื่องของอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่หลายๆคนกังวลใจโดยเฉพาะรถโดยสารสาธารณะค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะกรมขนส่งทางบกเขาก็เลยต้องออกมาดูซะหน่อยนะคะว่ารถโดยสารสาธารณะเนี่ยก่อให้เกิด
ช่วงนี้หน้าฝน ครับ
ปัญหาอุบัติเหตุต่างๆมากน้อยแค่ไหนนะคะตอนนี้ก็ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถโดยสารแล้วก็รถบรรทุกเข้มงวดตรวจสอบสภาพรถนะคะแล้วก็ควบคุมพนักงานขับรถเพื่อลดอุบัติเหตุในช่วงของหน้าฝนด้วยนะคะแล้วก็ขนส่งจังหวัดทั่วประเทศตอนนี้ตรวจเข้มเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตัวรถตัวคนขับนะคะแล้วถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนลงโทษขั้นสูงสุดทุกกรณีมาดูสถิติกันนิดนึงค่ะอุบัติเหตุจากรถโดยสารสาธารณะนะคะบอกว่าลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะในปีงบประมาณ 2553 เนี่ยอุบัติเหตุจำนวน 1,693 ครั้งส่วนปี 54 นะคะอุบัติเหตุจำนวน 981 ครั้งคือลดลงไปถึง 712 ครั้งเลยทีเดียวคือถ้าคิดสถิติเนี่ยเขาบอกว่าอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะเนี่ยลดลงถึงร้อยละ 42.06 เลยทีเดียวแต่ว่าช่วงนี้คือหน้าฝนอาจจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะหรือว่าอุบัติเหตุจากรถโดยสารสาธารณะในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงจากรถสาธารณะถึง 6 ครั้งด้วยกันนะคะซึ่งจากการวิเคราะห์สาเหตุของอุบัติเหตุ ทางสำนักสวัสดิการกรมการขนส่งทางบกนะคะกรมการขนส่งทางบกบอกว่าเกิดจากสภาพถนนทัศนวิสัยความประมาทของผู้ขับขี่นะคะก็ตอนนี้แจ้งหนังสือขอความร่วมมือนะคะกับผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถโดยสารแล้วก็รถบรรทุกเข้มงวดมากขึ้นตรวจสอบเบรกค่ะยางอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะคะเพื่อที่จะได้ขับขี่อย่างปลอดภัยมากขึ้นส่วนความประพฤติของพนักงานขับรถเนี่ยก็ขอดูด้วยนะคะควบคุมพฤติกรรมต่างๆให้ปฏิบัติกฎตามกฎของจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะลดความสูญเสียทางจากอุบัติเหตุจากรถนะคะแล้วก็ให้คัดเลือกพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะไม่ประจำทางหรือว่ารถทัวร์ที่มีความชำนาญเส้นทางเป็นพิเศษเพื่อที่จะได้ป้องกันอุบัติเหตุอันเกิดจากการขาดความรู้ความชำนาญเส้นทางอย่างเช่นเวลาไปแบบว่าขึ้นต่างจังหวัดขึ้นเขาเลี้ยวไปเลี้ยวมาบางคันนี่ก็ขับไม่ชำนาญนี่ก่อเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเจอฝนตกเข้าไปอีกนะคะก็ยิ่งอันตรายนะคะอย่างไรก็ตามก็ต้องดูด้วยกันละกันก็ตรวจสอบพฤติกรรมผู้ขับขี่ค่ะถ้าเกิดว่าพบกระทำผิดนะคะหรือว่าขับเร็วจนอาจจะเป็นสาเหตุเกิดอุบัติเหตุดำเนินการลงโทษสูงสุดนะคะทั้งพนักงานขับรถและผู้ประกอบการด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ดู ต้องตรวจสภาพปีละ2ครั้งนะคะมีการบูรณาการตรวจความพร้อมของรถโดยสารนะคะในเทศกาลสำคัญสำคัญเนี่ยยิ่งต้องดูเป็นพิเศษกำหนดมาตรฐานยกระดับความปลอดภัยเช่นกำหนดให้ประตูทางขึ้นลงจะต้องเป็นประตูนิรภัยพร้อมติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบนะคะรวมถึงกำหนดให้รถโดยสารต้องมีกระจกนิรภัยชนิด temper อย่างน้อย2บานด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของรถเพิ่มเติมในกรณีประตูฉุกเฉินด้วยพบเห็นไม่ปลอดภัยไม่ได้รับความเป็นธรรมแจ้งเลยค่ะศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะ1584ตลอด24ชั่วโมงอันนี้อธิบดีบอกมาเลยนะคะ
ครับ จำไว้ให้แม่น
1584 ไม่ดีแจ้งเลยจ้ะ 1584
คือคนนั่งก็อันตรายหมายถึงว่าถ้าไม่ได้มาตรฐานทั้งคนขับทั้งตัวรถตามที่กรมการขนส่งเขาขีดเส้นไว้คือคนนั่งเนี่ยน่ากลัวอยู่แล้วแต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเพื่อนร่วมทางเพื่อนบนท้องถนนเนี่ย
ค่ะ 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 ไปด้วยหมดลำบากอีกนะคะ
ใช่ มันก็พ่วงกันมา
ใช่ดังนั้น1584จำไว้ค่ะเบอร์นี้นะคะเจอรถไม่ดีเนี่ยแนะนำเลยข้างหลังเนี่ยเขามีชื่อคนขับอยู่แล้ว เขามีบอกอยู่แล้วอะหลังรถเมล์คุณ
ครับ
ยังเคยเห็นอยู่แวบๆรถบัสรถอะไรเนี่ยเขามีชื่อคนขับรถหมายเลขเลขทะเบียน
รถเมล์รถบัสนะ ครับ
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือใครๆก็ถ่ายรูปได้ทั้งนั้นถ่ายไว้ก่อนเลยก็ได้ค่ะเผื่อเราจะได้ไม่ต้องจดจำก็ถ่ายไว้ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีหรือมันแย่ก็แจ้งเลย1584ค่ะ
จริงจริงจริง ครับ ครับ
นะคะอ่ะ
มาที่เรื่องเบาๆของคุณตุ่นบ้างนะครับบอกว่าจะเก็บตังค์
เบาๆบอกอยากจะเก็บตังค์
แล้วตอนไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้ยังฮะไอ้
ไม่ได้
ล่ะ
หลุดไปแล้วแหม
โถ
ไม่ได้พลาดไปเดี๋ยวไว้งานหน้าแล้วกัน
เนี่ยอายุยังไม่ได้ไง
อายุไม่ได้อายุน้อยไป
ใช่เพราะเขาจะเอาบทแม่
เห็นไหมอายุไม่ถึง
ยังไม่ถึงงั้นก็น่าจะมาแมทกันนี้
นี่ อันนี้ละกัน4 ถึง 15 กันยานี้อ้าวคุณก็หมดวันนี้แล้วดิ
มันนี่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเพราะมันยังไม่หมดครับคือใครดูรายการอยู่ตอนนี้นะครับว่างๆหรืออยากสมัครสนใจนะ
เป็น เข้าไปเลย
คุณก็เข้าไปเว็บไซต์เขา
www นะคะ .chevrolet.co.th นะคะนี่เลยค่ะตามนี้เลย chevrolet.co.th นะคะ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่จะทำการติดต่อผู้ได้รับการคัดเลือกจากใบสมัครเพื่อเข้ารับการสัมภาษณ์รอบแรก 18 กันยายน นี่เขาสัมภาษณ์ 18 นี้แล้วนะ 9 โมงถึง 17 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะที่โรงแรม อยู่ตรงสี่แยก ราชประสงค์มั้ง
เรเนซองส์
เรเนซองส์นะเรเนซองส์โฮเทล
ครับ ดูคุณสมบัติหน่อยฮะ
คุณสมบัติอายุตั้งแต่ 20 ปี
โอเคคุณตุลผ่านสบาย
สูง อ่านอันนี้ก่อนดีกว่าไหมการศึกษากำลังศึกษาหรือเทียบเท่าระดับปริญญาตรีขึ้นไปหรือสูงกว่าระดับปริญญาตรี
ก็สูงกว่าปริญญาตรีไงครับ เขาไม่ได้กำหนดอายุนะครับ ปกติเขาจะบอก 20 ถึง
คุณ
25นะ
เขากำหนดสูง
คุณติดตั้งแต่ส่วนสูง ส่วนสูงยังไม่ผ่านนะฮะ
ส่วนสูง167คุณใครจะไปสูงถึง
167นะเอาคุณไม่ถึงอ่ะ
167แน่ ต่อส้นตึก2ตึกยัง
อ๋อแหมตอนแรกทำเป็นดีใจพอเขาเขียนว่าอายุ 20 ปีขึ้นไปเฮ้ยไม่จำกัดอายุ
อายุ 20 ปี รอดละได้ละคุณจะเอาแรงอะไรไปสู้กับเด็กๆเขาปล่อยเขาไปนี่มันเป็นงานวัยรุ่น
คือเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยไปกรอกรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ
สั้นๆนะครับชื่อนามสกุล Facebook อัปโหลดรูปเข้าไปนะครับง่ายๆแล้วก็ใส่สัดส่วนสะโพกเอว
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
หน้าอก
ใช่อกเอวสะโพกน้ำหนักส่วนสูงอายุนะคะแล้วก็ เนี่ยแหละเข้าไปที่ Facebook เขาจะมีแบบว่า
คือเข้าไปในเว็บไซต์เขา
ให้เข้าไปในเว็บไซต์เขาก็จะมีแบบ
กรอกรายละเอียดง่ายๆครับ แล้วก็อัปโหลดรูปลงไปแล้วคณะกรรมการเลือก
เขาก็จะมีแบบว่า Facebook ของท่านอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพื่อที่ว่าแบบเขาจะได้ดูรูปดูอะไรได้ง่ายๆด้วยนะใน Facebook ด้วยเพิ่มเติมไงส่วนไฟล์รูปภาพเนี่ยก็ส่งไปได้ตามนั้นเลยเขาก็อุ้ยง่ายคุณง่ายแสนจะง่ายเข้าไปเลยค่ะ www.chevrolet.co.th นะคะประกาศ 10 ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ Chevy Smart Angel 2012 เขาชื่อ Chevy Smart Angel นะทางเว็บไซต์ chevrolet.co.th หรือว่าทาง Facebook นะคะ www.facebook.com/chevyclub
ครับ
นะคะอ่ะ
คุณลองสมัครขำๆไปดูเดี๋ยวผมใช้เส้นสายให้
ไม่เป็นไรคุณเดี๋ยวกลัว
อัพนี่คุณต้องส่งใบสมัครเข้าก่อนอัพโหลดเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเขาตัดสินผมบอกพี่ฝากดูเด็กคนนี้ด้วยคนหนึ่งเด็กผมเองปั้นมากับมือ
คุณนี่
ไม่เอาละ
ไม่เอา
จะได้เอาตังค์ไปซื้อเสียงให้ฮะ
ไม่เอาดิฉันไม่อยากเป็นเด็กเส้นดิฉันชอบทำอะไรยุติธรรมตามครรลอง
นิดนึง
เนี่ย
ไม่เอาละ
สวยไหมดูดีไหม พักกันก่อนดีกว่าคุณเดี๋ยวเลี่ยนกับตัวเอง <laughs> ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ไม่เอาฮะเอาหน่อย
ไม่ เอา
เดี๋ยวผมบอกให้นะ
อุ้ยแก่แล้ว